อืมบ่ตอดจักเที่ยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ มาหามิมหาผึ้งเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
เพื่อนครับ วันนี้มากับเพื่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปเอามิมครับ ครับไปดูรังกันเลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับรังมิม หัวน้ำหวานอุ้มๆเลยครับ ไปครับลุย อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยอุปกรณ์ จุด จุดไหนครับ มีไฟแช็กไหม
มี
โอเคครับคุณจุดเลย คุณจุดแล้ว คุณจุดเลยไม่ไม่ไม่จุดจุดปลายมันจุดปลายจุดปลายเดี๋ยว
เอาบน
ครับ นี่เนี่ยคุณจุดตรงเนี้ย เอาไม่ไม่ไม่ เนี่ยอุปกรณ์ จุดแล้ว
ยื
โอเคครับ ครับใส่เลย
เอา
คุณดึงใส่มันเลย นั่นแหละครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นนี่ครับ เอาไปตรงตรงหน้ารังมันนะนั่นแหละครับ นะครับโดนควันแล้ว ครับโดนควันแล้ว ครับผมจะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ตัดกิ่งนะครับอยู่ไหน เอาไปไหนเอ่ย
ทุลักทุเล
เอ้า ผมไม่เห็นใกล้ตัดกิ่งหรอ
ยืมมือยืมมือนี่
ฮะอ๋อ
เรียบร้อยล่วง
โอเคครับ ไปครับเราขึ้นไปเลย ต้นอย่างนี้ขึ้นง่ายครับ เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย โอ้โห ถือไว้นะครับ ถือไว้นะ โอเค นั่นนะครับถือไว้ประมาณนี้ ถือไว้เลย ถือไว้นะครับ
อืม
ถือไว้นะครับ นิดนึง จับจับ เออไม่ค้าไม่ค้า เดี๋ยวเราจะตัดแล้ว นี่ครับ นะครับลุง มารับได้ไหมครับ
ลงมาอีก มึงต้องลงมาอีกกัน
ลงไงเอ่ย รับได้ไหม
บ่ได้
อ่ะ
อีกหน่อยนึง
ดีนะ
เออ
อันแหละโอ้สวย สวยมากครับ
เย้โคตรเท่ ผลประกอบการวันนี้ครับ
เรียบร้อยครับ โอ้
ขีด
เดี๋ยวนะถือถือมาฝั่งนี้ เราจะเอาตัวตัวออกแล้วเขย่าแล้ว เบาๆ เขย่าเลย
บ่เอาเฮ็ดเอา กูสิถือท้ายมาเฮ็ดเอา
โอเคครับ
อืม หันใส่กล้องเจ้าบักฮาม เออ อันนี้ปัดฟังนี่
นี่ครับผม